Trek Project One เมื่อคุณเป็นเจ้าของจักรยาน Trek ที่เป็นที่สุดแล้ว Project One จะทำให้คุณเป็นที่สุดของที่สุดครับ ทำให้คุณสามารถจินตนาการและดีไซน์สีสันที่สวยงามบนจักรยานของคุณได้ รวมถึงมีอิสรภาพในการที่จะเลือกส่วนประกอบทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อ ชุดขับแฮนด์หรือ stem แม้กระทั่งอานนะครับ นอกจากสีสันที่สวยงาม ยังมีเฉดสีพิเศษ ซึ่งเรียกว่า Project One Icon มีความหมายลึกซึ้งในแต่ละเฉดสี ซึ่งปีนี้ Trek ได้นำเสนอออกมาทั้งหมด เจ็ด เฉดสีครับ วิธีการเป็นเจ้าของ Project One ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ วันนี้อารมณ์ดีๆ เรามาลอง custom จักรยาน Trek Project One กันสักคันนะครับ เริ่มต้นง่ายๆเลย แค่พิมพ์คำว่า Project One ใน Google ก็เจอละครับ ออกมาเจอเลย project one dot techbike dot com เราคลิกเข้าไปเลยครับ เข้าสู่หน้า Project One ความตื่นเต้นกำลังมา เข้ามาเจอเป็น e-bike เลย อันนี้เป็นจักรยานของอนาคตนะครับ โอเค ในส่วนของเว็บ Project One ครับ ง่ายๆ ก็คือเมนูส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องสีก็จะอยู่ในทางด้านล่างนะครับ ทั้งนี้ส่วนสำคัญก็คือเราต้องเลือกก่อนว่าวันนี้เราจะ custom Trek รุ่นไหน แน่นอนครับ ช่วงนี้กระแสที่มาแรงก็ต้องเป็น Emonda เอส แอล อาร์ สองศูนย์สองหนึ่ง ของเรา เราลองดูที่ เอส แอล อาร์ เจ็ด แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นระดับราคาที่คุ้มค่า อันนี้จะน่าจะอยู่เป็นในส่วนของชุดขับ Ultegra ดี ไอ ทู ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ โอเค มีสีมาให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ มันยังไงกัน ตอนนี้เมนูทางด้านซ้ายเป็นโมเดล Emonda เอส แอล อาร์ เจ็ด นะครับ ในส่วนของราคาเราจะดูที่มุมซ้ายล่างนี้เช่นเดียวกัน เป็นราคาเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ที่เหลือเมนูต่างๆทางด้านซ้ายก็ในเรื่องของสี แล้วก็ในส่วนของ คำ wording พิเศษที่เราอยากให้มีอยู่บนเฟรมของเราโดยเฉพาะนะครับ ที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบ ซึ่งจริงๆแล้วเราได้เลือกในรุ่นไปแล้วก็คือ เอส แอล อาร์ เจ็ด แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็สามารถมาเปลี่ยนได้ในเมนูนี้นะครับ มาดูเรื่องของสีครับ ตอนนี้อย่าง Emonda ใหม่ของเราเนี่ยแน่นอนสีทีมของปีนี้ทีมชายก็เป็นสี Navy Smoke กับ Viper Red นะครับ ส่วนทีมหญิงก็เป็น Navy Smoke Blue ซึ่งในส่วนของสีประมาณสี่สีแรกเนี่ยจะไม่มีการเพิ่มราคาอยู่ที่ แปดพันสามร้อย เหรียญเน็ตเลย ในส่วนสีที่พูดถึงการ custom ได้อย่างอิสระก็จะอยู่ที่เมนูของ Solid Logo ก็คือเราสามารถเลือก output ของเราได้ว่ามันจะจบออกมาเป็นแบบ gloss ก็คือสีเงาหรือว่าสีด้าน ในส่วนของ Color หนึ่งนะครับ หมายถึงสีหลักของเฟรมนะครับ สีโดยส่วนใหญ่ของเฟรมว่าเราจะเลือกเป็นสีอะไร โอเค หวานแหววออกมาเลย ในส่วนของโลโก้อยากให้ตัดกับสีอะไรดีนะ ลองสีม่วงแล้วกัน ดูเข้มขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นตัวอย่าง ในส่วนของสี เค โอ เอ็ม สี เค โอ เอ็ม ก็เป็นลักษณะของสีที่มีการแบ่งสีส่วนหน้าและส่วนหลังออกจากกันตามนี้นะครับ เลือก Finish เหมือนกัน จะเป็น Gloss หรือ Matte ก็ได้นะครับ แต่ว่าในช่วงของสีก็จะมี สาม ช่วงก็คือช่วงที่ หนึ่ง ก็คือสีส่วนใหญ่ แล้วก็ช่วงส่วนหน้าของเฟรมคือ Color สอง แล้วก็ส่วนของโลโก้เป็น Color สาม นะครับราคาจะเปลี่ยนไปตามการที่คุณ custom นะครับ ซึ่งราคามันจะเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเมื่อมีการ custom เนี่ยมันจะถูกบวกขึ้นมาโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งพัน ยู เอส เช่นเดียวกับ Project One Icon ครับ จะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย เหรียญ ซึ่งในโมเดลของ Emonda นี้มีมาให้เลือก ห้า สีนะครับ สมมุติว่าครั้งนี้ผมถูกใจที่ตัวสีไอคอนตัวนี้นะครับ เป็นสี holographic ที่เป็นกากเพชรนะครับ จบที่ตอนนี้ เก้าพันสามร้อย เหรียญครับ แล้วเราก็มาเช็ค option อีกทีว่าเราต้องการอะไรเพิ่ม อันนี้ผมอยากให้มี motto สวยๆ เฉพาะตัว เราก็พิมพ์ลงไปครับว่าเราอยากพิมพ์คำว่าอะไร เช่นผมยกตัวอย่างว่าผมอยากพิมพ์คำว่า never give up นะครับ แล้วเราก็กด view ดูว่ามันจะออกมายังไงนะครับ โอเค อันนี้คือเราเลือกให้เขาเขียนที่ตัวเฟรมนะครับ ตามนี้ เมื่อมีการเลือก option ตัวนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันทำให้จักรยานของคุณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวมากขึ้น โอเค ถ้าไม่มีเลือก option อะไรเพิ่มในส่วนของ drivetrain ซึ่งมันผูกกันอยู่แล้ว ชุดขับ Ultegra ดี ไอ ทู ในส่วนของอันนี้ก็เลือกได้ครับ ส่วนของกระโหลก ที สี่สิบเจ็ด ว่าจะเป็นกระโหลกธรรมดาหรือว่า Ceramic Speed ซึ่งมีราคาเพิ่มขึ้นตามนี้นะครับ โอเค ในส่วนของ Component ก็คือเรื่องของล้อ ถ้าตามสเปคตอนนี้เป็น Aeolus Pro สามสิบเจ็ด จะเพิ่มก็เพิ่มเงินไปนะครับ อันนี้เพิ่มตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ว่าถ้าคุณต้องการไปที่สุดก็สามารถเพิ่มได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้จักรยานที่ผมต้องการแล้วนะครับ เป็นสี Project One ในรุ่น Emonda เอส แอล อาร์ เจ็ด ซึ่งแน่นอนน่าจะเป็นตัวที่สั่งและ ทีนี้เราจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาข้างล่าง สี่ เมนูครับ ก็คือในเรื่องของ Save to My Bike Rack ก็คือการบันทึกข้อมูลจักรยานที่คุณ custom เนี่ยลงไปใน Account ของคุณซึ่งใช้อีเมลในการลงทะเบียนล็อกอินนะครับ สร้างกี่คันก็ได้ แล้วก็เซฟไว้เป็นข้อมูล รวมถึงคุณจะปริ้นเอาก็ได้ครับปริ้นเอามาเพื่อนำไปพูดคุยกับเพื่อนฝูง ปรึกษากันกับทางโปรไบค์หรือว่าทางร้านค้าในการดูเงื่อนไขของการสั่งซื้อนะครับ หรือวิธีที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณสามารถอีเมลข้อมูลจักรยานคันนี้ของคุณเพื่อทำการสั่งซื้อกับเราครับทาง Probike Care นะครับ คุณก็อาจจะบอกว่า need to order this bike ก็ได้ครับ เดี๋ยวทางทีมงานของเราจะติดต่อคุณกลับไปทางอีเมลเช่นเดียวกัน เกี่ยวกับเรื่องของราคาที่เป็นเงินบาทไทย แล้วก็เงื่อนไขของการสั่งซื้อต่างๆนะครับ คุณก็กดอีเมลได้เลยสำหรับตัว Project One ตอนนี้หลังจากมีการออเดอร์แล้ววางเงินมัดจำล่วงหน้าแล้วเนี่ย ปกติโดยทั่วไปจะใช้เวลา สี่สิบห้า วันในการผลิตนะครับ แต่ในปัจจุบันมีคิวการสั่งที่ค่อนข้างยาวมาก อาจจะกินเวลานานประมาณ เก้าสิบ วัน ง่ายๆครับกับการ custom จักรยาน Trek ของคุณให้เป็นหนึ่งเดียว ขอบคุณครับ